วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูงาน Lego กันบ้างนะครับ กับรถคันนี้ครับ Ferrari สี่แปดแปด GTE นะครับ รถ Ferrari สไตล์รถแข่ง ผมรับรองเลยว่าคันนี้เจ๋งจริงๆ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ Ferrari สี่แปดแปด GTE นะครับ ก็เป็นรถแข่งสไตล์ Grand Tourer นะครับ มีพื้นฐานมาจากรถ Ferrari สี่แปดแปด ซึ่งเป็นรถบ้านที่ถูกผลิตมาระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งรุ่นที่เป็นรถแข่งเนี่ย สี่แปดแปด GTE เนี่ยจะออกมาในปี สองพันสิบหก เป็นปีแรกนะครับ แล้ว Lego ก็เอามาทำเป็นชุด Lego Technic นะครับ ซึ่งสวยงามมากๆ มองจากกล่องแล้วก็สวยงามจริงๆนะครับ คันใหญ่พอสมควรนะครับ มีทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชิ้น ราคาก็แรงนิดนึงก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่านี่ผมซื้อที่อเมริกาก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยเท่ากันเลย นี่นะครับ ได้เวลาแล้วครับ แกะออกมาแล้วครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างข้างในนี้ ทั้งหมดมี ห้า ถุงหลักนะครับ แล้วก็ยังมีถุงย่อยๆอีก จำนวนชิ้นอย่างที่บอกไปว่า หนึ่งพันหกร้อย กว่าชิ้นนะครับ เยอะมาก แล้วนี่ก็เป็นคู่มือนะฮะ เราลองดูกันว่าคู่มือจะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอ้ มีสติกเกอร์ด้วยนะครับ สติกเกอร์นี่ใหญ่แล้วก็เยอะมากเลยประมาณกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะครับ เต็มรถไปหมดเลย แล้วอันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ โอ้ พิมพ์สวยงามมากเลยทีเดียวเนาะ มีตรา Ferrari ด้วยแน่นอนนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ Official นะครับ แล้วก็เป็นวิธีการต่อข้างในเช่นเดิม ผมเริ่มด้วยถุงที่หนึ่งกับถุงที่สองนะครับ ข้างในออกมาเนี่ย พอถุงที่หนึ่งต่อเสร็จมันก็จะเป็นแกนรถตรงกลาง แล้วก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ นี่เครื่องยนต์เท่มากเลย แล้วพอถุงที่สองประกอบกันเนี่ยก็จะเป็นแกนรถทั้งหมดเลยนะครับ และเนื่องจากเป็น Lego Technic เนี่ย ส่วนของพวงมาลัยมันก็จะมีการทำงานที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง อันแน่นอนเหมือนพวงมาลัยรถทั่วไปนะครับ มันสามารถขยับแกนล้อได้นี่นะครับ ควบคุมแกนล้อหน้าได้ แต่ในเวลาเดียวกัน ในส่วนของล้อหลังนะครับ พอล้อหลังขยับปุ๊บ ลูกสูบทำงาน คือก็คล้ายๆกับรถของจริงที่ลูกสูบทำงานแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์วางตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น mid engine นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ตรงกลางรถ นี่เผลอๆมาฝากระโปรงหน้าเสร็จแล้วครับ ส่วนสติกเกอร์เนี่ยเขาต้องติดไปเลยนะครับ เพราะว่าบางส่วนของสติกเกอร์เนี่ยมันจะมีการวางทับตำแหน่งกับชิ้นของ Lego นะครับ ก็เลยต้องติดไปเลยนี่นะครับ ฝากระโปรงหน้าแล้วก็โครงรถด้านหลังนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาต่อกันต่อนะครับ ก็เหลืออีกประมาณหนึ่งถุงนะครับ เป็นส่วนของประตูกับหลังคารถนะครับ นี่นะครับ พอต่อเสร็จเราก็จะได้ตัวรถที่สมบูรณ์ออกมา โอ้โห แต่ว่าสติกเกอร์เนี่ยต้องยอมรับว่าติดยากจริงๆ ต้องแบบนิ่งๆเลยผมใช้แหนบดึงนะฮะ แล้วก็ค่อยๆติดลงไป นี่นะครับ ล้อเป็นล้อยางนะครับ น่าจะไม่ต้องบอกแล้ว เดี๋ยวผมจะลองประกอบสปอยเลอร์ให้ดูนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ล้อกับสปอยเลอร์ ตอนนี้ ผมไม่ค่อยได้ทำแบบถ่ายตอนประกอบให้ดูนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลามากจริงๆ ไม่งั้นวิดีโอเราอาจจะปาไปสักสองชั่วโมงได้นะครับ กว่าจะต่อเสร็จส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย โอ้โห ผมตีว่าหนึ่งถุงเนี่ยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ อันนี้มีห้าถุง ก็เลยใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมง นี่ครับเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยวิ่งได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าพวงมาลัยสามารถควบคุมล้อหน้าได้ แล้วก็ตอนขยับล้อหลังเนี่ยมีการเคลื่อนที่ของลูกสูบเครื่องยนต์ด้วย โอ้ยอดมากเลยครับ ชอบมากเลยนะครับคันนี้ แต่ว่าขนาดใหญ่นิดนึงนะ ถ้าเทียบเป็นไซส์รถนี่ผมว่าสักประมาณหนึ่งต่อสิบได้นะครับ ถ้าซื้อมาเนี่ยต้องหาที่วางให้ได้ รถ Hot Wheels ก็ประมาณไซส์สเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ก็ใหญ่กว่า Hot Wheels หลายเท่านะครับ รถเนี่ยความยาวประมาณ สี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรได้ นี่นะครับ ดูรูปสวยๆกันต่อนะครับ แม่ผมละชอบจับยางของ Lego มากเลย มันนิ่มมือจริงเลยครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มาดูกันชัดๆ กับคู่มือนะครับ เจ๋งมากเลยทีเดียว Lego ก็มีรายละเอียดของรถด้วยนะครับ ว่ามันเป็นรถแข่งมีคนขับให้ดูนะครับ ว่าใครเคยมาขับรถคันนี้บ้างนะฮะ แล้วก็รูปถ่ายสวยๆจาก Lego นะครับ เจ๋งมากเลยทีเดียว โอ้สมบูรณ์แบบครับ ผมบอกเลยคันนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะลอง ซื้อมาต่อกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ